เสร็จยังอะฝั่งโน้นอะ เอ๊ะทำไม เสร็จช้าจังเลยฮะ ได้เนี่ย ฮะ เอานี่พูดถึงเรื่องเติมน้ำมันมาเนี่ย <laughs> เฮ้ย R R สิบห้าครับ R สิบห้า R สิบห้า R สิบห้าใครวะ <laughs> เออคน คนซ้อนท้ายนี่คือใครล่ะครับ เอาแม่ง ไม่ตอบกูด้วย <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จะได้กี่ที่วิกี่ได้เลยนะกี่ <laughs> โอเคนะครับวันนี้เรา ใช่คือวันนี้เราต้องเรียกว่าเราแบบไปเที่ยวในรอบศตวรรษ <laughs> ไม่ได้เที่ยวกันเลยนะทุกคนครับคือตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกับพี่โบ๊ทนะแล้วก็พี่โบ๊ท พาใครไปนะน้องสาว อ๋อน้องสาวโอเคนะก็เดี๋ยว อืม เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว มือส่งจูบจังเลย เออเดี๋ยววันนี้เราจะไปเขาเรียกว่าไปบางแสนกันนะฮะไปไปทะเลหน่อยแบบคิดถึงทะเลไม่ไหวอะเออไม่คิดถึงเขานะคิดถึงแต่ทะเล โอ้ยหนวกหูไอ้พวกท่อดังเว้ย จริง อ๋อ ไปไม่เป็น อะไร คือแม่งพูดอะไรไม่ได้ยินเลยครับทุกคนครับคือท่อท่อแม่งโคตรหนวกหูอะ เฮ้ย รำคาญจริงนะครับทุกคนในพวกบิ๊กไบค์ท่อดังเนี่ยเออแม่งหนวกหูชาวบ้านนะทุกคนเนาะ กรอ กรอเสียงท่อเหี้ยอะไรกรอ เออ โอ้ โอ้ยหนวกหู แม่ง ดังจริงท่อเนี้ยโคตรดัง ไม่อยู่อยู่ข้างนี้ไม่ดังอยู่ต้องอยู่ซ้ายมือพี่ ไม่ต้องเร็วร้อยร้อยยี่พอ มีรถ เราก็ยอมไงเออเราเป็นคนดีใช่ถ้ามีรถปาดหน้าเราก็ยอมนะ <laughs> แหม ปกติปกติเราตามมั้ยเราไม่ตามมั้ยล่ะ เออ ดูดิขับเก้าสิบอ่ะ นะ แม่งมีเซ็นเซอร์เตือนด้วยข้างหน้ากระโดด <laughs> ระวังกระโดด นิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
เอ้ยเราเรามากลุ่มเดียวกันครับเรามากลุ่มเดียวกันทุกคน
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
<laughs> เออแรงว่ะ
We'll go through the wastelands, through the highways,
สวัสดีพี่ อาร์สามด้วยนะฮะแล้วก็สวัสดี พี่ซี
till my shadow turns to sun rays.
วี อาร์ หกห้า ศูนย์ด้วยนะฮะ
And
เอ้ย ซี บี ซี บี ซี บี อาร์ บ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ยไม่มองด้วยเว้ยโคตรหยิ่งเลยเว้ยเฮ้ย อ๋อ ninja สามร้อย มองไกลๆเหมือน ซี วี อาร์ ไฟท้าย เป็นไฟท้ายแต่งเหรอมองไม่เห็น เอ้ย เอ้ยนินจาสามร้อยแซงว่ะเอ้ย ไปด้วย
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
โอ้ยขี่ใกล้ๆนี่หูจะแตกอ่ะ
And we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ไปอยู่ข้างหลัง
And we'll grow in number,
จะไปเอาก่อนเหรอ
fueled by them to see the horizon,
ไม่คือปกติเขานอนดึกอยู่แล้วไง
turn us to thousands. And we'll grow in number,
อ่าได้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 
fueled by them to see the Horizon, turn us to thousands.